บรรยากาศวัดแม่พระฟาติมานะฮะตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะก่อนมิสซานะฮะก่อนพิธีมิสซาก่อนการแก้บาปนะก่อนสารภาพบาปนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ Merry Christmas วัดแม่พระฟาติมานะฮะ โรงเรียนเขาก็ตกแต่งดีนะฮะ เขาก็ใส่สีแดงกันนะแต่ผมใส่สีสุภาพนะฮะ ตกแต่งบรรยากาศดีรถ2012ฮะ2012ก็ต้นคริสต์มาสสีสวยมากเลยเนี่ยผมชอบนะฮะสีสวยจริงๆท่านผู้ชมแค่บรรยากาศนะฮะ ต้นคริสต์มาส นะฮะ อันนี้ก็เป็น โอ้มีซุ้มถ่ายรูปด้วยสุดยอดนะครับ อันนี้เป็นวัดน้อยนะฮะอันนี้
ไม่เป็นไรหรอก
บรรยากาศภายในวัดนะครับ จะมีแบบเครื่องวัดโควิดด้วยนะฮะ ดอกไม้นะฮะ นี่บรรยากาศภายในวัดนะฮะ เราจะเดินดูดอกไม้ดอกไม้สวยฮะดอกไม้สวยชอบดอกไม้ดอกไม้สวย ฮะ โอ้นี่สวยมากๆเลยนะฮะ บรรยากาศนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ว้าวท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมโอ้บรรยากาศเอ้ย ดีจริงๆนะฮะเนี่ยอากาศเย็นๆด้วยนะครับท่านผู้ชม เราจะเดินพาทัวร์นะครับวันนี้ เมื่อกี้คุยกับ ญาติผู้ใหญ่ที่รู้จักกันนะครับ เขาว่าทำไมไม่ค่อยมาวัดก็ไม่มาจริงๆก็เดี๋ยวโควิดเนี่ยตอนนี้โควิดจางแล้วจะมาแล้วกลับมาแล้ว เนี่ยบรรยากาศนะ อันนั้นบาทหลวงคาทอลิก นะฮะนี่บ้านพักพระสงฆ์บ้านพักบาทหลวงนะครับ ตกแต่งสวยมากครับเนี่ย นี่จะเข้าห้องน้ำแล้วนะฮะ ในห้องน้ำ อันนี้เป็นบ้าน พักของบาทหลวงด้านหน้าสวยมาก นะครับเนี่ยฮะสวยมากๆเลย นะฮะ สวยสวยมาก มอที่สวยมาก Merry Christmas นะครับ อะไรนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ